ยุคของท้าวปาจิตนี่ เยอะเงินเขาเยอะมาก
อืม ปัจจุบันท่านมาเกิดได้ยังครับ
เขามาเกิดแล้ว
อืม
อันนั้นก็เป็นพระโพธิสัตว์
ครับ
เขาจะเป็นพระโพธิ
แต่แต่ยังไม่ได้เปิดเผยตัวแล้วครับว่าว่าเขาเป็นใครมาเกิดเป็นใครในปัจจุบันนี้ครับ
ไม่คือคือจริงๆแล้วมันมันมัน คือจริงๆมันจะเปิดเผยไม่ไม่ไม่ได้หรอกมันจะมันจะเรารู้กัน
อ๋อ
อย่างมันเราจะรู้กันอย่าง อย่างสมมติว่าอย่างหลวงพ่อ อย่างเวลาเขาจะเกิดเนี่ยเขาจะต้องมาบอกเราว่าผมจะไปเกิดกับคนนั้นคนนี้
อืม
เราพอเราไปสมาปั๊บเราก็ไปบอกว่าเฮ้ยลูกของมึงนี่จะ ลูกของมึงเนี่ย จะเป็นผู้ชายนะลูกของมึงเนี่ยจะเกิดอย่างนี้นะ
อืม
เพราะเพราะว่าเขาจะต้องมาบอกเราก่อนเพราะว่างานของเรามันใหญ่ แล้วคนที่จะกลุ่มจะกลุ่มการก่อสร้างระดับโลกเนี่ย มันไม่ใช่โนเนมาเราจะมาทำได้ <laughs> ไม่ใช่ อ่ามันไม่ใช่มันจะต้องมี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 เหตุผลพอสมควร แล้วเมื่อเราเป็นผู้นำเราต้องเชื่อ เชื่อว่า อย่างพระที่บำเพ็ญกันมาอย่างเนี้ย มันทำได้อยู่แต่มันแบกไม่ได้ มันทำได้ เพียงแต่แค่ว่า เวลาแบกจริงๆมันหนัก เวลาแบกจริงๆมันหนักหนึ่งค่าใช้จ่ายสองคนงานเป็นร้อยสองสามร้อยคน แล้วก็เราจะต้องอยู่กับโครงการนี้ให้มันมากให้มันใหญ่ แล้วงบประมาณจะมาอย่างไงโดยที่ว่าเราไม่เบียดเบียนใคร เราไม่แบเราไม่ตั้ง เราไม่ได้เขียนป้ายโฆษณาชวนเชื่อบอกบุญบอกทานเรี่ยไรแจกซองออกสื่อเนี่ย แล้วเราจะได้จะได้เงินจะกี่ มากๆตอนนี้มามาจากอะไร อย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่า มันเป็นการสร้างแบบแบบ คือจริงอยู่ มันมันเป็นบุญใหญ่มันเป็นสมบัติของของคนของคนจำนวนมาก แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ สิ่งที่ทุกคนนั้นเนี่ย จะได้ผลประโยชน์ เพราะบางทีการถ้าสร้างใหญ่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสร้างใหญ่จริงๆแบบหมดหมด ถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆคนจนไม่ได้ประโยชน์ บุญจริงๆนี่ไม่ได้ประโยชน์ มันจะไม่ได้ มันจะไปได้คนมีมีอำนาจมีวาสนา มีทุน ที่เขาจะสร้างโรงแรมสร้างอะไรต่างๆรีสอร์ทใหญ่ แต่คนจนที่ทำเนี่ยจะได้ประโยชน์เขานะเพราะว่า มันทุนไม่มี อันนั้นคือสมบัติมหาจักรพรรดิมันจะเป็นยังไง เขาก็เลยให้เหตุผลอย่างนั้น แต่ว่าพวกผู้นำนี่ก็ต้องพก เขาเรียกพกพกความอดทนไว้มาก และไอ้พวกที่ติดตามพวกบรมันมานี่โอ้โหหมด บ้านก็มีบ้านก็ขายบ้านมีที่ก็ขายที่มีรถก็ขายรถ
อืม
คือมีเงินเท่าไรก็ต้องแบ่งมา
แล้วแล้วอย่างยุคที่สามนี่ที่เอ่อเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดจะมาเกิดนี่ตอนนี้ก็ยังไม่มาเกิดใช่ไหมครับถ้าองค์ยุคที่สาม
เขาเขามาเกิดไม่ได้เพราะว่ามันมัน
ต้องรอรอรอองค์ที่สองมามาทำงานก่อน
ไม่องค์ที่สองมันต้องมันต้องเกือบจะเกือบจะหมดแล้ว
อ๋อถึงจะมาเกิด
เกือบจะสิ้นอายุไขแล้ว
ถึงจะมาเกิดได้
อ่าเกือบจะสิ้นอายุไขเพราะมันเป็นยุค
งั้นก็แสดงว่าอีกประมาณสัก ไม่เกินร้อยปีคงจะมาเกิด
ร้อยกว่าร้อยกว่า
ประมาณนั้น
แต่ชัยวรมันที่เจ็ดนี่ท่านจะเป็นพระศรีเมตไตรในอนาคต
ครับ
แต่ว่าในนามของท่านคืออโลวะปิเตศวร เขาเรียกอโลวะปิเตศวรเป็น เป็น เป็นกษัตริย์เป็นจักรพรรดินะ แล้วก็จะเป็นคนที่ เป็นคนที่ ยังไงล่ะคือ รวบรวมนะรวบรวมนะรวบรวม รวบรวมไอ้เรียกว่ารวบรวมพุทธบริษัทนะ คนที่ยังไม่ถึงอ่ะ เพราะว่าพระศรีอริยเมตไตรจริงๆนี่หรือว่าคนเป็นพระศรีเมตไตรจริงๆนี่คือ ท่านแทบไม่ต้องบำเพ็ญหรอก บำเพ็ญนี่ก็ไม่ต้องบำเพ็ญ แต่ถึงบางทีท่านอาจจะบำเพ็ญก็ได้แต่ว่าเราก็คิดว่า ท่านก็ต้องการมาเพียงแค่ให้คนนะบำเพ็ญ บำเพ็ญให้มันถึงมาตรฐานของคำว่าศรีอริยเมตไตร แต่ทีนี้ ถ้ามาทีนี้ศรีอริยเมตไตรเนี่ย คือจะมีอยู่หลายแขนง การจะการการจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าได้นั้นเนี่ยมันจะต้องมีอยู่ ไอ้เขาเรียกว่าแปดแปดสิบเก้าสิบ เอกทัคคะแต่ที่นี่เอกทัคคะแต่ละอย่างเนี่ยนิสัยไม่เหมือนกัน เอกทัคคะแต่ละองค์นิสัยไม่เหมือนกัน แต่ว่าทุกคนเนี่ย คือจะคือแทบจะไม่อ่านแทบจะไม่ได้อ่านคัมภีร์ แต่ว่าจะอ่านอ่านอ่านญาณโดยตรง อ่านอ่านอ่านญาณ มันจะรู้รู้กันเนี่ย แต่จะไม่ชอบอ่านหนังสือไม่ชอบอ่านคัมภีร์ไม่ชอบอ่านพระไตรปิฎก เพราะว่าทำไมล่ะเพราะว่ามันมันจะรู้รู้มันจะรู้กัน ส่วนหนึ่ง มันเกิดจากการบำเพ็ญ ส่วนที่สองเกิดจากการขอร้องของทวยเทพ ส่วนที่สาม แนวทาง ที่ต้องมั่นคงต่อการเป็นเลิศในเอกทัคคะด้านนี้ด้านนี้ ถ้าใครอยากจะไปเป็นอรหันต์ พุทธอรหันต์ที่เป็นเลิศทางด้าน ด้านความเพียรก็เพียรไป ใครจะปรารถนาเป็นเลิศทางด้านความสบายก็เอาไป ใครจะปรารถนาการได้ครองสมบัติมหาจักรพรรดิก็เอากันไป แต่ไม่มีใครทะเลาะกัน แล้วจะแล้วจะไม่มีใครมางัดธรรมะเพราะว่า มันจะมีความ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 เชื่อมั่น ถ้าไม่เชื่อมั่นจริงๆมันไปแบกแบกแบก แบกความเป็นเลิศไม่ได้ เพราะมันจะลักษณะอย่างนั้น แต่ถ้ามาสายของหลวงพ่อนี้ ถ้ามาสายของทางนี้ก็จะโหดหน่อย โหดหน่อยคืออะไรคือ อาศัยความศรัทธาเป็นใหญ่ ศรัทธายังไงล่ะก็คือหนึ่ง ธรรมะนี่ไม่มีหรอกแต่อาศัยอาศัยใจใหญ่เขาว่า อาศัยใจใหญ่ หมดอะไรไม่ว่า แล้วก็ จะไม่แพ้สิ่งมหัศจรรย์ สิ่งมหัศจรรย์นี่จะไม่แพ้สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนี่จะไม่แพ้ แต่ว่าถ้าไม่มีไม่มีนิสัยขึ้นมานี่ ไปนั่งเทศข้างบนนี่ไม่ได้นะผีมันลาก <laughs> ผีมันลากลงขึ้นมาเลยเพราะว่า
อืม
บุญมันไม่ถึง
อืม
ถ้าบุญมันไม่ถึง แต่ว่าถ้าเรามีนิสัยมานี่ มันก็นั่งอย่างนี้ไม่ได้อีกเลย นั่งไม่ได้มันต้องไปนั่งอยู่อย่างนั้น ไปนั่งกินกาแฟอยู่อย่างนั้นไปนั่งเทศอยู่อย่างนั้นไปนอนเล่นอยู่อย่างนั้นมันมันเป็นของเขายังไง
หลวงพ่อครับอย่างสามท่านที่ที่เอ่อต้องมาสร้างที่นี่สามสามท่านสามดวงจิต
โอ้สองสองอีกเหลืออีกสองแต่สามคนเนี่ย
ไม่ต้องเอ่อต้องต้องเป็นพระโพธิสัตว์ทั้งหมดเลยไหมครับสามท่านเนี่ย
คือจริงๆแล้วมันอย่างนี้คือสองคนเนี่ยท่านเป็นพุทธเจ้า สองคนเนี่ยเป็นพุทธเจ้าแต่อย่างขอหลวงพ่อนี่จะเป็น เขาเรียกว่า หลวงพ่อนี่เป็นสาวกของของพระศรีเมตไตร
อืมไม่
แต่ว่า บำเพ็ญมาด้วยกัน
อ๋อครับ
เขาบำเพ็ญมาด้วยกันก็เลยก็เลย ก็เลย คือท่าน คือท่านมีปรารถนาเป็นพุทธเจ้า
ครับโอ้สองท่านหลังนี้จะเป็นปรารถนาพุทธพุทธภูมิ
ใช่แต่ว่าทั้งนี้
อืมเป็นสาวกอัครสาวก
แต่ว่า แต่ของทั้งนี้เป็นอัครสาวก
ครับผม
แต่เป็นอัครสาวกที่ที่ไม่ได้ตามหาพระพุทธเจ้า
อืม
แต่แต่ปรารถนาอยากให้พุทธเจ้าตามหา
<laughs> พระเจ้าได้มาโปรด
เออ
<laughs> ครับ
คือมันมีมันมีเรื่องเล่ากันนะมันมีเรื่องเล่ากันว่า ไอ้คำว่าปราสาทจริงๆแล้วหลวงพ่อไม่เคยรู้หรอกว่าว่าพวกเหล่านี้มันมีคุณสมบัติเป็นยังไง คือไม่รู้หรอก คือรู้อยู่แต่ว่าเมื่อสมัยตอนที่ทางนี้ไปเกิดอยู่อินเดีย พอไปเกิดอยู่อินเดียขึ้นมาทางนี้ก็ไปเจอ ไปคือ แต่ทางนี้อยู่ในศาสนาพราหมณ์อยู่เขาว่าเป็นพราหมณ์ แต่คนปรารถนาเป็นพระศรีเมตไตรอยู่ตระกูลกษัตริย์ ที่นี่กษัตริย์กับพราหมณ์ในฐานะมันเท่ากันเพราะมันรวยเท่ากัน ต่างคนต่างรวย พอต่างคนต่างรวยขึ้นมาก็ท่านเองนี่แหละเป็นคนที่คลั่งไคล้การบำเพ็ญแต่ทั้งนี้ไม่ได้ไม่ได้ชอบหรอก ท่านเป็นคนที่คลั่งไคล้ แต่ก่อนที่จะมามาสร้างใหญ่ๆอย่างนี้นะ ท่านเป็นคนคลั่งไคล้เพราะแต่เห็นทั้งนี้ปั๊บท่านถูกชะตา ท่านก็เลยพูดขึ้นมาว่าน้องเอ้ยเนี่ย เราเนี่ยเกิดมาร่วมชาติกันเนี่ยหลายภพหลายชาติแล้วนะ แล้วแต่ละชาตินี้เนี่ยก็ตั้งความปรารถนาร่วมกัน มาชาตินี้อีกเนี่ย พี่ก็จะขอพาน้องเนี่ย ไปสร้าง ไปบำเพ็ญบารมีเพื่อต่อยอดไปอีก อีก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 สักชาติหนึ่ง จากนั้นเป็นต้นมา ตัวท่านเองเนี่ยก็ชวนทางนี้เนี่ยไปบำเพ็ญ แต่บำเพ็ญมันก็นานอยู่หรอกนานอยู่ แต่การบำเพ็ญในสมัยโบราณมันสบายเพราะมันมันเพราะคนเรามันรวยแล้ว เพราะคนเรามันมีมันมีความมันสมบูรณ์แล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องไป ลำบากหาเงินหาทองอ่ะ <laughs> ก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลนะ ก็ปรากฏว่าจากนั้นเป็นต้นมาก็ เราก็ไปบำเพ็ญกับท่านเนี่ยพอบำเพ็ญไปบำเพ็ญมาทีนี้มันมันได้ได้ระยะเวลา ตัวท่านเองนี่
อนุญาตเจ้าค่ะ เออ หลวงพ่อ นี่นำบัตรของหลวงพ่อ
เพ็ญกับท่านบำเพ็ญไปแล้วท่านก็ชวนทางนี้ไปตั้งความปรารถนา ซึ่งเราก็ไม่เคยคิดว่า ชีทำไมชีวิตคนเรามันจะต้องมีเรื่องมากด้วย แล้ววันทั้งวันทำไมจะต้องไปพรรณนาปรารถนาแต่เรื่องด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าชีวิตของท่านนี่มีแต่เรื่องนะ ตั้งหน้าตั้งตาคิดไปนะไอเราบำเพ็ญกับบำเพ็ญแต่บำเพ็ญไม่คิดนะ จนวันหนึ่งทางนี้ท่านก็เลยชวนทางนี้ออกไปบำเพ็ญ พอบำเพ็ญไปก็ อยู่ๆก็ไปถึงตั้งความปรารถนาแล้ว เราก็ไปในที่ที่หนึ่งปรากฏขึ้นมาพอท่านไปขึ้นมาปั๊บไปถึงที่ที่บำที่ตั้งความปรารถนาท่านว่าดวงตาสวรรค์เนี่ยเปิดแล้ว ท่านก็เลยยืนพนมมือ ขอสมบัติพระพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าจงถึงสมบัติของพระพุทธเจ้า พูดแค่นี้แหละ ท่านก็ได้มามองดูเราแล้ว พอแต่เราได้ยินขนาดนั้นอ้าวพี่ เรามาสองคนน่ะ ทำไมอยู่ๆพี่ตั้งความปรารถนาโดยที่ไม่ไม่ไม่ปรึกษาน้องเลยอ่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้อ่ะก็เท่ากับว่าพี่ไม่ให้เกียรติผม มาก็มาด้วยกันบำเพ็ญก็บำเพ็ญด้วยกัน แต่เวลาจะได้ดีจริงๆนะท่านกลับไม่สนใจผมเลยนะ อย่างนี้มันจะเป็นพี่เป็นน้องกันได้ยังไงนี่ เออเราก็ต่อว่าท่าน ท่านก็เลยหันหน้ากลับมา ท่านก็เลยบอกว่าน้องเอ้ยเนี่ยไม่ใช่พี่ไม่คิด ก่อนที่พี่จะตั้งความปรารถนาเนี่ยพี่คิดแล้วคิดอีก เพียงแต่แค่ว่าพี่ไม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 ่ได้บอกน้องแค่นั้นเอง ถ้าน้องตั้งอยากจะปรารถนาความเป็นพระสมอยากจะปรารถนาสมบัติพระพุทธเจ้าเนี่ย อีกนาน กว่าจะถึง แล้วน้องก็ยังเดินมาไม่ถึงซึ่งจะปรารถนาสมบัติพระพุทธเจ้า บอกว่าท่านก็เลยบอกว่า แต่ถึงยังไงอ่ะพี่ก็ไม่ควรที่จะตั้งความปรารถนาโดยที่ไม่ปรึกษาผมนะ เพราะว่าเราก็มากันแค่นี้ จะผมจะอยากได้หรือไม่อยากได้อ่ะพี่ก็ควรใจเกียรติผม ไม่ใช่เอะอะขึ้นมาก็จะทำตามใจแล้วเลยที่ไม่มอยคนข้างหลังเลยนี่มันไม่ใช่นะพี่นะว่าอย่างเงี้ย ท่านก็เลยบอกว่าเมื่อพี่ได้ก็มันก็น้องได้นั่นแหละ จะไปคิดมากทำไม ก็เลยบอกว่าแล้ว แล้วผมล่ะ ผมใจอะไร ไอ้ที่ผมมาเนี่ยผมได้อะไรไอ้ที่ผมบำเพ็ญผมได้อะไรเราอย่างนี้ ท่านก็เลยบอกว่ามันยังมีสมบัติอยู่ชิ้นหนึ่งอยู่อย่างหนึ่ง ที่ผู้คนน่ะเอื้อมไม่ถึง แล้วมันแล้วสมบัตินั่นคืออะไรสมบัติมหาจักรพรรดิ แล้วสมบัติมหาจักรพรรดิมันดียังไงล่ะ คือ ถึงมันไม่ถึงมันไม่ถึงสมบัติพระพุทธเจ้าก็จริงอยู่แต่มันใหญ่กว่าเขาสามโลกธาตุนะตั้งแต่พรหมโลกเทวโลกแล้วก็ยันมนุษยโลกมันใหญ่กว่าเขานะสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยเพราะมันคือนายสวรรค์ และไม่ว่าจะไปเกิดที่ไหนทวยเทพเทวดาเนี่ยจะเป็นจะเป็นข้าทาสรับใช้ แต่ถึงยังไงมันก็ไม่ได้มันก็ไม่เท่าสมบัติพระพุทธเจ้าอยู่ดีนั่นแหละพี่ว่าอย่างเงี้ย
อืม
ท่านก็เลยบอกว่าเออ ถ้าจะมาพูดกันเอาตอนนี้เนี่ย มันก็เท่ากับว่าเราต้องแยกทางกันนะ พี่คงพี่คงรับไม่ได้ที่จะให้น้องนั้นเนี่ย ไปตั้งความปรารถนาเป็นสมบัติพระพุทธ ไปตั้งความปรารถนาสมบัติพระพุทธเจ้า เพราะว่าการจะเดินทางเนี่ยการเดินทางจากสมบัติมหาจักรพรรดิไปเป็นสมบัติพระพุทธเจ้าเนี่ย มันใช่เวลาเป็นแสนแสนชาตินะน้องนะ มันไม่ใช่ง่ายนะ มันเสียเวลา เมื่อพี่ได้ก็เท่ากับน้องได้แล้วพี่แล้วใช่ว่าพี่ได้แล้วน้องจะไม่ถึงซะที่ไหน ท่านก็เลยถามว่า เอาอย่างนี้ อย่างนั้นเนี่ยเมื่อพี่ให้ผมเนี่ย ครองสมบัติมหาจักรพรรดิแล้วเนี่ยอย่างนั้นผมจะขอพี่อยู่อย่างหนึ่งได้ไหม วันใดที่ผมท่องเที่ยวไปเกิด นอกสถานที่ หรือวันใดที่ พี่เนี่ยแต่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ผมอยากจะให้พี่เนี่ยเดินทางไปโปรดผม ในที่ที่ผมครองสมบัติมหาจักรพรรดิอยู่ ผมจะไม่ขอเดินทางออกมาจากสถานที่ที่ผมอยู่ เพราะผมต้องการอยากจะให้คนทั้งแผ่นดินเนี่ย เห็นความยิ่งใหญ่ของความเป็นมหาจักรพรรดิ ก็บอกว่าได้แค่เรื่องแค่นี้เองทำไมพี่จะให้น้องไม่ได้ เอาเถอะ พี่รับปาก ไม่ว่าน้องจะไปเกิดตรงไหนพี่ก็จะขอไปเกิดตาม และจะขอร่วมจะขออุปถัมภ์น้องในคราที่น้องขาดแคลนบุญบารมีและต้องการความช่วยเหลือบุญบารมีจากพี่พี่พร้อมที่จะยิบยื่นความช่วยเหลือให้ ก็เลยบอกว่าได้อย่างนั้นเนี่ย ถ้าพี่ไม่ทิ้งผม ผมจะขอตั้งความปรารถนา ไอเราก็เลยยืนพนมมือก็ขอ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งสมบัติมหาจักรพรรดิขอสมบัติมหาจักรพรรดิจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า พอได้ขึ้นมาปั๊บ พี่ชายทั้งนี้ก็เลยพาทั้งนี้กลับ พอกลับแล้วก็เดินทางไปถึงครึ่งหนึ่งแหละมันจะมีสี่แยกใหญ่ ทีนี้ด้านหน้าเป็นสำนักพระพุทธเจ้า ส่วนไอ้ซ้ายไอ้ส่วนขวามือเป็นสำนักของฤาษี ส่วนทางนี้นี่เป็นเป็นทางเข้าเมืองพระนครน่ะ เรามายืนอยู่ระหว่างกลาง ทีนี้อยู่ๆฤาษีท่านหนึ่งนี่ท่านก็ได้เดินมา มาถึงก็มายืนอยู่ขวางเลยมาแทรกเราเลยแหละหยุดก่อนว่างี้ ไหนได้ข่าวว่าไปตั้งความปรารถนาสมบัติมหาจักรพรรดิใช่ไหมว่าใช่ อย่างนั้นเนี่ย จะต้องมาวัดบารมีกันก่อนว่าจะถือว่าจะจริงว่าจะเอื้อมถึงจริงๆไหม เพราะคำเพราะการตั้งความปรารถนามันเป็นเพียงแค่สมมุติ ยังไม่ใช่ของจริง ของจริงมันจะต้องเพียรมากกว่านี้ ไป เดี๋ยวเดินตามอาจารย์มาเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปไปไปทดสอบว่าจะแบกได้ไหมสมบัติมหาจักรพรรดิของจริงเนี่ย ทีนี้พี่ชายของเราเนี่ยแทนที่จะคอยเรานะไม่คอยเลยเดินทางเข้าไปด้านหน้าอย่างเดียวไปแบบลับหายไปเลย มันนึกอะไรขึ้นมาถึงเกรงใจเกรงใจฤาษีอ่ะ อ่าแล้วพี่ชายของเราก็ไม่ได้ว่า ก็ใช่ว่าใช่ว่าจะเลี้ยวหลังว่าเออเดี๋ยวจะคอยน้องก่อนก็เปล่าเลยเนาะเดินไปดุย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 เลยเออ เราก็เลยเราก็เลยเดินตามท่านมันมันก็มีมนต์สะกดนะมีมนต์สะกดให้เรานี่ต้องเดินตามท่าน พอเราเดินไปไปตามท่านขึ้นมาปั๊บท่านก็เลย ท่านก็เลยพาเดินขึ้นไปบนยอดเขาสูงมาก เขาบอกว่าสูงเลยแหละ ถ้านับภาษาอย่างของเรานี่ก็เข้าก็คือมันน่าจะสูงกว่าเขาคิชกูฏไอ้ไอ้จันทบุรีอีกอ่ะ คือคือเดินไปแล้วมันมีหิมะตกอ่ะมันมีหิมะมันมีไอ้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 ตัวเปียกน่ะไอ้หมอกน่ะหมอกหมอกเปียกมันตกอ่ะ ดูว่า คือมันจะชื่นอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะนั่นแหละความสูงของ ของเขาไอ้เขาในในในอินเดียน่ะ แล้วพอเราเดินไปเสร็จปั๊บเราก็ ท่านก็บอกข้อปฏิบัติว่า ทุกเช้าต้องขึ้นมารับใช้ครูบาอาจารย์ น้ำร้อนน้ำชาผลไม้อย่าให้ขาด แล้วก็ ต้มน้ำร้อนให้ครูบาอาจารย์อาบแล้วก็นวดเท้าซักผ้าจีวรล้างกุฏิ แล้วก็เอาเอาเอาน้ำไป ไป ไปใส่เอาไว้ในในในห้องน้ำ แค่นี้แหละแล้วก็เช็ดถูกุฏิศาลาอาสมเขาเรียกอาสมอาสมก็ไม่ค่อยใหญ่หรอกเป็นอาสมแบบไม่บันไม้นะ แล้วก็ทำอยู่อย่างนี้แหละครึ่งชีวิต พอทำอย่างนี้ครึ่งชีวิตขึ้นมาอยู่ๆท่านก็นั่งท่านก็นั่งคุยห้าง มองหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มองหันหน้าไปทางสำนักของพระพุทธเจ้าอ่ะ แต่รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านไปทางนี้ท่านก็เลยหันหน้าไปทางนี้อ่ะแต่เราก็ไม่รู้จักแล้วว่าว่าพระพุทธเจ้าคืออะไร เราจะนึกได้ก็ต่อเมื่อมีคนเนี่ยมาปลุกความอยากเรา ท่านก็เลยนึกนึกพูดขึ้นมาแบบมีความสุขน่ะท่านก็บอกว่าโอ้ยเพียรเพียรถึงขนาดนี้น่ะ ยังไงก็ถึงสมบัติพระพุทธเจ้าไอ้สมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยมันนี้ไม่พ้นหรอก แต่ว่า คนที่จะประทานสมบัติมหาจักรพรรดิให้จริงๆนั้นคือผู้ทรงสัพพัญญูเท่านั้น ส่วนอาจารย์นั้นเนี่ยให้ไม่ได้ คือประทานให้ไม่ได้ เป็นเพียงแค่ ทำข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งสมบัติมหาจักรพรรดิแค่นั้นเอง แต่พูดแค่นั้นเราก็ไม่ได้มีความอยากเราไม่เคยถามเลยว่ามันเป็นยังไงหน้าตายังไง คือนิสัยของทางนี้ไม่มีเรื่องที่จะถามไม่เคยมีเรื่องว่าจะมาต่อกลอน ว่าจะถามอะไรเรื่องอะไรต่างๆไม่เอามีหน้าที่เอา มันเหมือนกับมันมีมนต์สะกดทำให้เรานั้นไม่มีไม่มีความนึกคิดในในในทุกเรื่องในทุกอย่างที่เราเดินทางอ่ะ แล้วก็พอมาวันหลังขึ้นมานี้ อยู่ๆอาจารย์ของเรานี่ก็เลยเขียนหนังสือไว้ข้างฝา ท่านก็เขียนเอาไว้ว่าศิษย์รักเอ๋ยถ้ามาแล้วไม่ได้เห็นอาจารย์อย่าน้อยเนื้อต่ำใจนะ และอย่าคิดน้อยใจอย่าคิดเข้าข้างตัวเองแบบน้อยใจว่าอาจารย์ไล่ศิษย์ทางอ้อม โดยมาแล้วไม่เห็น เพราะว่า อาจารย์นี่นะ จำเป็นต้องไป ไปแบบไม่ได้สั่งลาศิษย์อันเป็นที่รักของของอาจารย์ การไปในครั้งนี้เนี่ย โอกาสที่จะได้กลับมาเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าสวรรค์ลิขิต บุญกุศลของเราสองคนศิษย์อาจารย์เนี่ยหมดวาสนาต่อกันแล้ว ส่วนศิษย์เนี่ย อุปถาครูบาอาจารย์มาเนี่ย อาจารย์เนี่ยจะขอจะขอถือเอาไว้ในดวงใจ ว่า ศิษย์เนี่ยเป็นคนที่ ปฏิบัติต่อต่อครูบาอาจารย์เนี่ยดีที่สุด ไม่มีที่จะทำให้ครูบาอาจารย์นักอกนักใจ และไม่เคยจะไม่ไม่เคยทำให้อาจารย์นี้เนี่ย ต้องมาผิดหวังและถามศิษย์ว่าเธอพร้อมจะเป็น เป็นศิษย์เป็นอาจารย์ของเราต่อไปอีกได้ไหมศิษย์ไม่เคยไม่เคยมีสิ่งนี้ ตั้งแต่ที่เราเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันนี้เนี่ย อาจารย์ภูมิใจที่สุด และก็จะคิดถึงและก็จะนึกว่าศิษย์นั้นเนี่ยยังเป็นยังเป็นศิษย์เราอยู่เสมอต้นเสมอปลาย เพียงแต่ว่า วาสนาของเราเนี่ยสองคนเนี่ย คือมันสร้างมาเพียงแค่เท่านี้เอง อย่าคอยอาจารย์อีกเลยว่าอาจารย์จะกลับมา <coughs> เพราะ การที่อาจารย์ไปในครั้งนี้ ไปในที่ที่มนุษย์ไปไม่ถึง ถ้ามาก็มาก็มาแต่ถ้าไม่มาก็ไม่มา ถ้าเห็น ก็คือมาแต่ถ้าไม่เห็นนั่นคือไม่มา ขอให้ศิษย์เนี่ย จงเข้าใจเถอะ และให้รอคอยบุคคลผู้ทรงสัพพัญญู เพราะท่านเท่านั้น ที่จะให้ศิษย์ได้ตามสิ่งที่ศิษย์ตั้งความปรารถนา พอท่านพูดแค่นี้แหละ เราอ่านหนังสือจบขึ้นมาปั๊บนี่มันมันมันเกิดความสะอื้นในใจว่า คือคือไปแบบไม่ได้สั่งลา แล้วก็ไปแบบที่ว่าตามหาไม่เจอ เออถามว่ามัน <coughs> มันทำให้เราสงสัยอ่ะ สงสัยว่ามันมีเรื่องคือมันมีเรื่องเดือดร้อนอะไรถึงขนาดไปแล้วไม่ได้สั่งลานะหรือไปแบบปริศนาธรรมนี่ ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาก็เลย <coughs> เราก็เลยลงจากภูเขามา